จ้า วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าแอปพลิเคชันธนาคารกรุงเทพ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราอยู่หน้าตู้แล้วให้เราเสียบบัตร ATM จากนั้นให้เรากดรหัส ATM กด Enter ได้เลย หน้านี้เราก็จะเลือกเมนูภาษาไทยค่ะ กดไปที่สมัครปรับเปลี่ยนบริการ หน้านี้ก็จะเป็นคำเตือนต่างๆของธนาคารนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกดไปที่ยืนยันการทำรายการ ในหัวข้อโปรดเลือกประเภทบริการ ให้กดไปที่ขอ PIN และ User ID ใหม่ จากนั้นมันจะถามเราว่ายืนยันความประสงค์ในการขอ PIN และ User ID ใหม่ ให้เรากดตกลง ตรงนี้เราจะกรอก PIN 4 หลักเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่รหัสลับแรกเข้าตรงนี้เลย ตั้งรหัส 4 ตัวอะไรก็ได้ที่เราต้องการจำให้ได้ด้วยนะคะ แล้วกดทำรายการต่อไป หน้านี้จะให้เรายืนยันรหัส 4 หลัก ตอนที่เรากดครั้งแรก ต่อไปกดยืนยัน ใส่เบอร์มือถือที่เคยสมัคร MBanking ไว้กับธนาคาร หลังจากนั้นให้เรากดถูกต้อง ก็เรียบร้อยนะคะ ทางธนาคารกรุงเทพจะส่ง User ID มาทางข้อความตามเบอร์ที่ให้ไว้กับทางธนาคาร หลังจากที่เราได้รับ User ID แล้วให้เราเอาไปใส่ตรงรหัสประจำตัวนะคะ ส่วนรหัสลับแรกเข้าก็คือรหัสที่เรากดไป 4 หลัก ตอนอยู่หน้าตู้ ATM เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดต่อไปได้เลย หน้านี้ก็จะเป็นข้อตกลงธนาคารนะคะ ในการใช้บัวหลวง MBanking ให้เราเลื่อนขึ้นมาจนเห็นแถบสีน้ำเงินนะ แล้วก็กดยอมรับ หน้านี้เขาจะให้เรากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน เราก็กรอก ส่วนอีเมลจะเป็นอีเมลเดิมที่ให้ไว้กับธนาคารกรุงเทพนะคะ หน้านี้เมลใครไม่มีไม่ต้องตกใจให้กดต่อไปได้เลย หน้านี้จะเป็น OTP ที่ส่งมาทางข้อความทั้งหมด 6 ตัว ขั้นตอนสุดท้ายให้เราระบุรหัสผ่าน 6 หลัก เพื่อที่จะเป็นรหัสเข้าใช้ MBanking อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะคะ